ในช่วงวิกฤตโควิดปี สองพันยี่สิบ ตลาดหุ้นร่วงหนักกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ทองคำกลับพุ่งขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมสินทรัพย์อายุกว่า ห้าพัน ปีนี้ยังอยู่ในพอร์ตของธนาคารกลาง และนักลงทุนระดับโลก ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับนะครับ แต่มันคือ store of value หรือตัวเก็บมูลค่า และยังเป็น safe haven หรือหลุมหลบภัยในช่วงวิกฤตอีกครับ จุดเด่นที่ยังทำให้ทองคำมีความสำคัญครับ หนึ่ง ป้องกันเงินเฟ้อได้ดีครับ ค่าของเงินลด แต่ทองคำยังสามารถรักษามูลค่าของตัวเองได้ครับ สอง ไม่มีความเสี่ยงเรื่องผิดนัด เพราะทองคำไม่ได้เป็นหนี้ของใครครับ สาม มีมูลค่าจริง จับต้องได้ และมีจำกัดนะครับ สี่ เคลื่อนไหวสวนกับหุ้น เช่น ช่วงตลาดผันผวน ทองคำมักจะพุ่งอย่างเช่นในเวลานี้ครับ แล้วเพื่อนๆจะลงทุนในทองคำได้อย่างไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง ทองคำแท่งหรือเป็นทองคำรูปพรรณครับ สามารถจับต้องได้แต่เก็บค่อนข้างจะยาก แล้วก็มีค่ากำเหน็จค่อนข้างจะสูงครับ สอง กองทุนทองหรือ อี ที เอฟ ทองคำครับ ลงทุนได้ง่าย ค่าธรรมเนียมค่อนข้างต่ำครับ สาม แอปซื้อขายทองคำออนไลน์ครับ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าร้อย บาท แถมขายออกได้ไวด้วยครับ พรุ่งนี้เจอกันตอนอสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ที่สร้างทั้งกระแสเงินสด และมูลค่าในระยะยาว เพราะว่า